สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาทักทาย FC เช่นเคยนะคะทรายก็จะมีงานมาจากหลายๆร้านนะคะ เป็นงานที่คัดสรรความสวยงามมาให้ชมนะคะสำหรับวันนี้มีเพียง 5 ชิ้น ซึ่งเป็นงานมาใหม่นะคะ ก็รีบเอามาให้ FC นั้นได้เลือกนะคะ งานจริงสวยกว่านี้นะคะ การถ่ายรูปออกมานั้นบางทีไม่เป๊ะเท่าที่เป็นงานตัวจริงนะคะ ตัวจริงสวยมากๆค่ะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอกนะคะ เป็นสีธรรมชาติ งานสวยละมุนมากๆค่ะสำหรับสีสันทั้งหมดก็มี 5 สี 5 ชิ้นนะคะ สนใจชิ้นไหนนั้น สอบถามทักทายมาได้นะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอก ขนาดของผ้านั้น1คูณ2เมตรนะคะ เป็นงานที่ได้มาตรฐานทุกชิ้นงาน งานจริงจะสวยกว่านี้นะคะ สนใจชิ้นไหนสอบถามเพิ่มเติมได้ ราคาเบาๆนะคะ 3,750 บาทอาบน้ำยา พร้อมส่งฟรีนะคะ ขอบคุณสำหรับนางฟ้าผ้าไหมที่อุดหนุนมาตลอด แล้วก็ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ขอบคุณอย่างยิ่งนะคะสำหรับการรับชมและก็การติดตามด้วย